ในยุคนี้นะครับลูกค้าใหม่เนี่ยหายากมากๆนะครับผู้ประกอบการจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญในการดูแลลูกค้าปัจจุบันเอาไว้ให้ดี เครื่องมือ Martech ที่จะมาช่วยในหัวข้อนี้นะครับก็คือ Loyalty Management ครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับ Loyalty Management นะครับหรือว่า Loyalty Program ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญของ Martech นะครับอุปกรณ์อันนี้นะครับจะมีความสำคัญอย่างมากในมิติของการตลาดในเรื่องของการช่วยรักษาฐานข้อมูลนะครับรักษาความจงรักภักดีของลูกค้าครับเราทราบกันดีครับว่าลูกค้าสำคัญของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ซื้อซ้ำกับเราเป็นประจำนะครับซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้จะสร้างยอดขายในบางบริษัทเนี่ย 70-80% ของ ยอดขายทั้งหมดของบริษัทของผู้ประกอบการหลายๆท่านนะครับซึ่งการที่จะรักษาฐานกลุ่มลูกค้าตรงนี้เอาไว้ได้เนี่ยอุปกรณ์ Loyalty Management เนี่ยนะครับก็จะมีความสำคัญอย่างมากนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมีเอาไว้ทำอะไรก็คือมีเอาไว้สำหรับเพื่อที่จะ retain หรือเพื่อที่จะรักษาให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆจริงอยู่ครับวิธีการที่จะรักษาฐานข้อมูลของลูกค้าหรือรักษาฐานลูกค้าไว้เนี่ยมีหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราทำผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราเนี่ยนะครับให้มีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือในบางกรณีก็อาจจะเป็นเรื่องของการบริการที่ว้าวกับลูกค้ามากๆก่อให้เกิดความประทับใจแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จะ happy แล้วก็ยังอยู่กับเราเป็นนานๆทีนี้หนึ่งในอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับก็คือ ในส่วนของ Loyalty Management ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทำไมถึงเป็น Martech ที่เอามาใช้ในส่วนของตรงนี้นะครับสาเหตุก็เพราะว่าในกรณีที่ลูกค้าของเราเริ่มมีหลักจำนวนเยอะๆแล้วนะครับมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนหรือหลักล้านเนี่ยเราจะเริ่มจำไม่ได้ละว่า ลูกค้าของเราเนี่ยใครเป็นใครบ้างดังนั้นเนี่ยเราจึงเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่มาตรฐานเพื่อที่จะส่งมอบสิทธิพิเศษต่างๆหรือประสบการณ์ที่ดีๆให้กับลูกค้าของเราเนี่ยอย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดเรามองในแง่ของนิยามของ Loyalty Management เนี่ยก็คือมันก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดอันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยยังคงกลับมาใช้สินค้าหรือบริการของเราซ้ำนะครับอาจจะใช้มากขึ้นนะครับใช้ถี่มากขึ้นหรือซื้อมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของลูกค้าไปในทางบวกแล้วก็สอดคล้องกับจุดประสงค์ทางธุรกิจของผู้ประกอบการธุรกิจที่มีความเหมาะสมและน่าจะเอามาใช้ Martech ในส่วนของ Loyalty Management เนี่ยมีความหลากหลายครับโดยมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เน้นเรื่องของการซื้อซ้ำนะครับอย่างที่เรารู้จักกันดีเลยอย่างแรกก็คือจะเป็นกลุ่มธุรกิจที่เป็น ร้านกาแฟร้านอาหารเนี่ยเราก็จะเห็นเยอะนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นอุตสาหกรรมค้าปลีกเนาะร้านเสื้อผ้าหรือว่าร้านเครื่องสำอางเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของ loyalty program ค่อนข้างมากนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ FMCG นะครับ ในส่วนของโรงแรมนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ธุรกิจทางการเงินนะครับหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีการใช้ loyalty program เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือจะเป็นลักษณะของ B2B ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็น B2B แต่ก็มีพฤติกรรมการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องซึ่งหลายๆธุรกิจเนี่ยก็เอา loyalty program เนี่ยเข้าไปปรับใช้องค์ประกอบของ loyalty program เนี่ยนะครับมีหลายๆส่วนด้วยกันนะครับวันนี้ที่ผมอยากจะมาฝากไว้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 ส่วนนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของประเภทของ loyalty program นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจัดให้มันมีระดับสมาชิกระดับชั้นเนาะ Silver Gold Platinum นะครับในเรื่องของการที่เราจะจัดให้เกิดคะแนนเกิดขึ้นนะครับซึ่งคะแนนเนี่ยอาจจะเป็น 1 หรือ 2 สกุลคะแนนก็ได้อย่างที่3นะครับเมื่อเรามีข้อมูลแล้วนะครับ ว่าประเภทเป็นอะไรคะแนนเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องมีวิธีในการที่จะไปเก็บ transaction หรือเก็บยอดขายต่างๆเข้ามาหรือยอดพฤติกรรมต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะคำนวณเป็นยอดคะแนนให้กับลูกค้า จากนั้นเองเมื่อเรามีข้อมูลที่เข้มแข็งแล้วเนี่ยเราก็เริ่มจะมาทำแคมเปญนะครับหรือว่าทำพวกโปรโมชั่นต่างๆนะครับซึ่งองค์ประกอบของโปรโมชั่นเนี่ยก็คิดง่ายๆว่ามี3ส่วนส่วนแรกก็คือใครนะครับก็คือว่าเรากำลังจะทำแคมเปญให้กับกลุ่มลูกค้าไหน ส่วนที่2คือเราอยากให้เขาทำอะไรก็เรียกว่า engagement mode โอเคเราอยากให้เขาซื้อเพิ่มขึ้นแล้วเขาจะได้อะไรบางอย่างเราอยากให้เขาแลกคะแนนเพื่อจะรับของสิทธิพิเศษนะครับส่วนที่3ก็คือ reward ก็คือว่าเมื่อเขาทำ พฤติกรรมที่ต้องการแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรเป็นองค์ประกอบเป็น reward ไปหรือเป็นรางวัลไปนะอาจจะเป็น e-coupon อาจจะเป็นสิทธิ์ lucky draw เพื่อที่จะลุ้นโชคหรือว่าอาจจะเป็นการเข้าสู่ exclusive content บางประเภทก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการวัดผลนะครับเรื่องของการวัดผลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพยายามที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมลูกค้าเนี่ยสำเร็จหรือมีความพิเศษในส่วนไหนมากน้อยกว่ากันแล้วเราจะได้นำมาปรับใช้ให้แคมเปญของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นในรอบถัดไปนะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Loyalty Program เนี่ยจะมีลักษณะของการทำเป็นออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ผสมผสานกันควบคู่กันไปนะครับดังนั้นการวางกระบวนการที่ดีเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้ Loyalty Program เนี่ยประสบความสำเร็จ หลายๆท่านคงสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ Loyalty Program เนี่ยถึงเกิดความสำคัญมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่สำคัญในช่วงนี้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้น ตัว Loyalty Management เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งในการที่จะสร้างความแตกต่างของบริการหรือสินค้าของผู้ประกอบการได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยสิทธิพิเศษหรือสิ่งที่เรามอบให้กับลูกค้าเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราสามารถสร้างความแตกต่าง against คู่แข่งของเราได้ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของความคาดหวังของลูกค้า ซึ่งลูกค้าเนี่ยคาดหวังว่าเดี๋ยวนี้เราในฐานะผู้ประกอบการจะต้องเก็บข้อมูลอย่างมีระบบนะครับแล้วก็คาดหวังว่าเราจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยอย่างเป็นประโยชน์ที่สุด กับพวกเขาต่างๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มลูกค้าเองที่มีความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลของเขา หรือความเป็นส่วนตัวของเขานะครับ ซึ่งการที่เรามีคุณค่าที่เราส่งมอบให้ ผ่าน loyalty program เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ แล้วก็เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเรา แล้วก็เกิด value exchange ในการที่เขาจะเปิดเผยข้อมูลของเขาออกมา นี่แหละครับก็จะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับ loyalty program ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญอันหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการที่จะสร้างความจงรักภักดีให้ลูกค้ารักเราไปนานๆสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถติดตามเครื่องมือดีๆ ในโลกของ Martech ในห้องเรียนผู้ประกอบการได้เลยครับ